ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 2 20 in 1 นะครับ พบกับผม Magic Fluke กับตอนอาชีพโจรและอาชีพตำรวจในขั้นสูงสุดนะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยที่ว่า อะไรนะ คนเนี้ยเวลแฟร์เนี่ยแหละ เขาแบบ ก็อยากมีความฝันอาชีพก็คืออยากเป็นโจรนะฮะ เมื่อก่อนนะ แล้วเขาก็ทำสำเร็จมันก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็คนนี้ก็เหมือนกัน อยากเป็นตำรวจ และคนรู้ไหมคะว่าคนเนี้ย ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นลูกแล้วผู้ชายคนเนี้ยคือ อะไรนะ พ่อ ไม่จับกันเองเลยนะ ตลกอะ <laughs> โอเค มาดูอย่างแรกเลยคือจำนวนเงิน จำนวนเงินของ โจรจะมีมากกว่าคือ 1,925 ซิมโมเลออน ส่วนแค่ตำรวจเนี่ยก็เป็นแค่ 1,225 ซิมโมเลออน ทำงาน 4 วันเหมือนกัน แต่ว่าโจรนี้มีวันหยุดพักผ่อนมากกว่า และดูเวลาทำงานนะฮะ ตำรวจ ก็คือทำงานตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมง อีกคนนึงทำงานตั้งแต่ 5 โมงถึง เที่ยง เอ้ย เกือบเที่ยงคืน 5 ทุ่มอย่างนี้ ประมาณว่าโจรกับตำรวจนี่คือแทบจะไม่มี ทางเจอหน้ากันเลยนะฮะ เอ้ย <laughs> ก็เรามาดูกันดีกว่าว่า เวลาไปทำงานของแต่ละคนอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง ผมก็อยากรู้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลย โอเค นี่ก็ถึงเวลาทำงานแล้วนะฮะ ของตำรวจนั่นเอง
Jiva, Jiva.
ฮะ ดูจากเสื้อแล้วก็จะตรงข้ามกับ เสื้อของโจรนะฮะ <laughs>
Oh, oh, oh.
แล้วก็ไป <laughs> ไปแล้ว เฮ้ย ลอยได้ <laughs> ส่วนโจรก็ มันก็แค่เสื้อชุดรูปแบบนะฮะ <laughs> ครับ ส่วนนี้ก็คือรถของ โจรนะฮะ ก็คือหัวหน้าแก๊งมาเฟียนั่นเอง ก็รถจะดูแบบหรูมากที่สุด นะฮะ แต่มันไม่มีพลังพิเศษเหมือนตำรวจเนาะ ป้ายแล้ว โอ้ ที่นั่งตั้งเยอะนั่งด้านหลังสุด ก็ เรื่องพลังกับรถเนี่ย เราไม่สามารถเอามาใช้ในตรงซิมจริงๆตรงนี้ได้นะฮะ ส่วนการบินไปไหนอย่างเช่นในตำรวจเนี่ย มันก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นกับที่อื่นได้หรือว่าอาชีพอื่นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็มีแค่อาชีพของมันเท่านั้นแหละ ก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะฮะ ขอบคุณครับ